สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมารีวิวปืนที่ผมพกพาบ่อยที่สุด ปืนกระดาษของผมนั่นเอง และนี่ก็คือปืนอะไรรู้ไหมก๊อก19หรือว่าก๊อก18ดีก็ก๊อก19นี่แหละ แมกกาซีนก็ประมาณนี้ หรือเรียกก๊อกหลายๆก๊อกก็ได้ มันเป็นปืนโปรดของผมนะครับ ปืนก๊อก19เป็นปืนที่ผมพกบ่อยที่สุด เป็นปืนกระดาษรูปทรงจะประมาณนี้ มันอาจจะดูแย่ๆหน่อยครับคุณผู้ชม ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีคนกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ปืนมันอาจจะใหญ่ใหญ่เกินไปหน่อยนะครับ เพราะว่าพอดีผมอาจจะกะขนาดปืนไม่ได้ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้ส่งเสริมการขายนะครับ ผมบอกเลย แค่เอามาให้ดูเฉยๆครับ อย่าไปซีเรียสมาก เดี๋ยวหาว่าผมเป็นคนขายปืนนะครับ ผมไม่ขายครับ ผมแค่เอามาให้ดูเฉยๆครับ ผมบอกเลยว่ามันอาจจะมีปัญหาก็ได้ มันก็เป็นการรีวิวที่ดีนะครับ เนี่ย สองแมกกาซีนทำมาซะทื่อเลย รักษากันอย่างดี มันอาจจะเป็นปืนต้องคำสาปก็ได้ครับ พอดีมันนี่ก็คือเลือดของผมนะครับ อาจจะนานแล้วครับ มันจะดูสยดสยอง ต้องขออภัยด้วยครับ เอาละสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับ ขอบคุณครับ นี่ศูนย์เล็งอาจจะทำไม่เหมือน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ